อี พี อี พี สี่หรือเปล่าแหละ อี พี ห้าไม่รู้อ่ะ อี พี ไหนไม่รู้ใครที่จำได้นะคะ ถ้าจำได้อยู่จะไปเขียนในข้อความปักหมุดนะ ทำน้ำมันเราจะใช้ทางสีแล้ว
เอาอุ่นไม่หลุดนะลูก หลุดเหมือนเดิม
แล้วก็ จะใช้อันนี้ไปด้วยดีกว่าใช้ แค่ถังสี แล้วก็
เอาอุ่น
ก็ใช้แบบ
ได้แล้ว ถ้ามันหลุดหนูหนูก็จะได้เห็นง่ายๆมันบอกดำๆเห็นไหม เขียนดูนี้ได้ไหม เอา ทำไมเขียนไม่ได้ปะ
เขียนได้
ไหนอ่ะ
นี่ไงแต่หนูกดถังสีเฉยๆหนูกดถังสีเฉยๆหนูก็แค่จิ้มระบาย
อ๋อ ทำไมหนูจะวาดรูปลายดอกไม้ใส่เหรอ
ไม่หนูแค่ลงสีแต่ว่ามันไม่เนียน
หนูจะเอาเป็นสีอะไร
อืมเอาไปสีนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยเนียนหนูก็เลยใช้อันนี้
หนูจะเอาลายอะไรล่ะ
หนูจะเอาหนู หนูไม่ได้ทำลายเสร็จแล้วหนูก็จะวาดรูปต่อ
หนูก็ออกแบบเสื้อลายลายกาฟิลนี่ไงเอากาฟิลใส่นี่ การ์ตูนลายการ์ตูนใส่ ให้เยอะ
หนูใส่รูปดอกไม้ดีกว่า
ๆหืม
ใส่รูปดอกไม้
ไหนรูปดอกไม้
ไม่มี เดี๋ยวหนูออกแบบรูปดอกไม้เอง
อืม อืม สวย อืม
ดอกไม้อันใหญ่
หนูก็วาดแบบนี้ด้วยเนี่ยมันจะได้เหมือนมาระดับจะสอน วาดแบบนี้ด้วย เนี่ย แล้วอันนี้ก็ทำเป็นสองเอา
มันเด้งเอา
แล้วก็ทำแบบนี้เป็นสองขีดเนี่ย เนี่ย เนี่ย
นี้มันเล็ก ลบก่อน โอ้
เอา
โอ้
โอ้โหหายหมดเลย
ยางลบใหญ่เกิน แบบขนาดยางลบ อืม โอ้มันก็เล็กมันก็ใหญ่เกินเอาอันเล็กๆนี่แหละ
ลบออกเลยดอกไม้ทำใหม่ลูก
อืมแล้ว แล้วเราก็จะ อืมเดี๋ยว
นี่ทำไมมันเป็นสีขาวงั้นน่ะ
เราดูดสีอยู่
หืม
ดูดสีแล้วมันกลับมายัง โอเค
เราดูดสีได้ด้วยเหรอ
เออดูดสีได้ เดี๋ยวหนูหาสีมันก่อน ตรงนี้ หนูว่ารูปหัวใจตรงนี้ดีกว่าปิด
อืม
ปิดไว้ เอาหัวใจสี
เออเก่งว่ะมันนักออกแบบนี่หว่า
ลืมไปข้างล่างมี เราดูสีแล้วก็เอามาปิด
เอาของไปใส่กล่องตรงนี้ไว้ นี่
โอเคปิดได้แล้ว
ปอกหดดิ ปอกหด เวลาเราไอ้นี่เราก็ลนไฟมันก็จะเหี่ยวเข้าเหี่ยวเข้านี่ เราสายไฟ
ก็สวยอยู่
อ๋อมือก่อนโทรศัพท์ผมอยู่ข้างใน
แหละ นิดนึง เราใส่ลายไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่า
ใช้เป็นหมดล่ะ นี่ ในอันน้อยเขาก็ใช้อันน้อยนี่
เราไม่ค่อยเราไม่ค่อย
ไปแช็กลนเข้าไปมันก็หดเข้าเหี่ยวเข้าเหี่ยวเข้า
ใส่ เราไม่ค่อยได้ใส่ลาย
เราต้องใช้เทปก็ได้นี่
ต่อไปเราก็จะมาวาดรูปน้องเรานะคะ
อันนี้พัน
ไปดูกันได้นะ
เทปพันสายนะ ใช้แทนเทปพันสายเลย แล้วเราต่อสายไฟหนึ่งแบบนี้
ไปดูกันได้
นี่ เราเสียบเขาตัดแล้วนี่มันบอกเขาต่อแล้วเขาก็
นะคะ
เสียบเข้ามาเขาก็ลน
เสร็จแล้วนิดเดียว เราจะไม่ลงสีดอกไม้ เพราะดอกไม้มันเป็นสีคลาสสิก อะไร สีพื้นหลังเหรอ เดี๋ยวเรามาเลือกสีพื้นหลังก่อน สีพื้นหลังเอาเป็นสีอะไรดี สีนี้ก็แล้วกัน ทำยากมากเลย อุ้ยเด้งออก แอปก็คือแอป ibisPaint นะคะ เอามาข้างล่างสุดเลย โอเค ลงเสร็จแล้วก็มาใช้ปากกากัน ปากกาเราอยากได้หัวใหญ่มากเลย ไปเลย อันใหญ่จุกๆ เมื่อกี้เราเอา เอาปรับหมดไปเลย เอาพื้นหลังสีเขียวมิ้นไปเลย คลิปนี้คนเอาเสร็จยาวไปดูตอนเสร็จเลยค่ะ